สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องเจ้อุ๊พาเฮ็งเนาะค่ะ พ้อกันแบบด่วนๆเลยค่ะ เจอกันแบบด่วนด่วนด่วนสุดสปีดค่ะ มาแล้วค่ะ เลขสั่งออกค่ะ เลขลับสั่งออกนะคะฮอกกะสิมาค่ะ มาด่วนๆฟ้าวๆเลยค่ะ เจ้อุ๊ก็บ่รีรอค่ะ พอได้ก็ฟ้าวลงคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ย้านคุณพ่อคุณแม่บ่ทัน งวดว่างหันเพิ่นว่าหลุดว่าซั่นค่ะงวดว่างหันหลุด แต่ว่าเคยออกมาตลอด งวดว่างหันเพิ่งลงคลิปเป็นงวดแรกมันหลุดค่ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นก็งวดที่แล้วเพิ่นให้มาสองสามมื้อพู้นแหมค่ะ ค่อยเอ่อเพิ่นให้มาก่อนน่ะแหมค่ะ อันนี้เพิ่นฮอกกะสิให้มาด่วนๆฟ้าวๆตอนเก้าโมงนี่แหมค่ะเก้าโมงกว่าๆแหมค่ะ เจ้อุ๊ก็ฟ้าวอาบน้ำอาบท่าแล้วก็มานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมรับเบิ่งกันเนาะ รับชมรับฟังเนาะค่ะ เพิ่นว่างวดนี้ค่อนข้างสิมั่นใจว่าซั่นค่ะเนาะงวดว่างหันเพิ่นก็ว่าโอ้ยจักเป็นแนวใดเนาะเลขมันคือเป็นแนวนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่างวดนี้เพิ่นว่าค่อนข้างมั่นใจว่าซั่นเพิ่นก็วิเคราะห์แล้วเพิ่นก็เลยส่งมาให้ฟ้าวส่งมาให้ย้านคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี บ่ทันกันว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะก็มันก็ด่วนโพดว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะแล้วก็มีเลขฝากนำแหมค่ะ เลขฝาก เลขฝากของ คือในคลิปนี้สิมีอยู่อยู่สองสองสองอาจารย์เนาะค่ะสองอาจารย์ เพราะว่ามันด่วนโพดแหมค่ะ มันไปลงทีละทีละคลิปเนี่ยคุณพ่อคุณแม่คือสิบ่ทันเนาะค่ะ เพราะว่าหลังจากคลิปนี้แล้วเจ้อุ๊ก็สิสรุปเลขทุกสำนักให้คุณพ่อคุณแม่ได้แนมกันได้เบิ่งกันเนาะค่ะหรืออาจจะเป็นไลฟ์สดก็ได้ค่ะ เพราะว่าย้านย้านบ่ทันแหมค่ะเนาะย้านบ่ทันว่าสิพู้นล่ะค่ะมีหลายๆอาจารย์ของอุ๊ยหลายโพดค่ะเนาะก็คอยเบิ่งกันค่ะคอยเบิ่งคอยแนมกัน อ่า รับสั่งออกงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะค่ะสิมีเลขอยู่ข้างบนสิมีอยู่หกคู่เนาะแล้วก็ข้างล่างก็สิมีอยู่สามคู่แหมค่ะส่วนเลขวิ่งเพิ่นงวดนี้บนวิ่งไปที่ห้าค่ะห้าเม็ดเดียวเลยค่ะ แต่ว่าบางอาจารย์ก็ว่าหาดับจั่งซี้แหมค่ะห้าน่าจะไม่มาว่าซั่นเนาะสิมีของของปู่ดำกับ ของเลขลับสั่งออกนี่แหละค่ะ เพราะว่าฟ้าวโพดไหมค่ะฟ้าวย้านคุณพ่อคุณแม่บ่ทันนะขอโทษขออภัยเด้อค่ะ บนวิ่งไปที่ห้าค่ะ แล้วก็จับคู่ได้หกคู่มีห้าเก้า ห้าสี่ หกเก้า หกสี่ เจ็ดเก้าและเจ็ดสี่ค่ะสำหรับอันนี้คือบนอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับล่างเนาะค่ะ แล้วก็ส่วนล่างค่ะ ล่างนี่เพิ่นให้วิ่งสองตัวค่ะ บนวิ่งตัวเดียวเด็ดๆคือห้าส่วนล่างวิ่งเจ็ดกับเก้าค่ะ ฟันไปที่เก้าว่าซั่นค่ะ เพิ่นว่างวดนี้เป็นตาเบิ้นเด้ว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นตาเบิ้นคักว่าซั่นว่าเลขมันออกพี่น้องมาสองงวดแล้วว่าซั่นเพิ่นเลยจับมาให้จั่งซี้ค่ะ เจ็ดแปด แปดเจ็ดหางเดียวเด้อนี่ค่ะนี่ แต่ว่าเพิ่นให้เพิ่นกลับให้พร้อมไหมค่ะ ล่างวิ่งโอล่างวิ่งเจ็ดกับเก้าฟันไปที่เก้าจับคู่ได้เม็ดเดียวค่ะเจ็ดแปดค่ะ แล้วเพิ่นก็เลยว่าให้กลับไว้แน่กันพลาดว่าซั่นก็เป็นแปดเจ็ดล่ะค่ะ ถ้าจะเบิ้ล ถ้าจะเบิ้ล เบิ้ลเก้าเก้าว่าซั่นค่ะ เบิ้ลเก้าเก้าว่าซั่นค่ะเก้าเก้าแล้วก็ห้าห้าว่าซั่นค่ะเพิ่นว่าเก้าเก้ากับห้าห้าแล้วก็สำหรับของปู่ดำเนาะค่ะ แอดก็ได้ไปเมื่อวานนี่ค่ะ ไปพ้อนี่แหละ ไปหาแม่ครูไปหาแม่ครูปู่ดำนะคะ จริงๆแล้วนะเจ้อุ๊อัดคลิปอยู่ค่ะ แต่ว่าด้วยเหตุใดเป็นประการใดก็บ่จักค่ะ ของช่องอื่นติดหมดค่ะ แต่ว่าของช่องเจ้อุ๊บ่ติดค่ะ เจ้อุ๊ก็แปลกใจอยู่เฮ้อแม่นจั่งใดจะนี่หือเป็นด้วยที่ไปหาปู่บึงกาฬมาเพิ่นให้ของดีมาบ่ซั้นเดะเพิ่นให้บั้งไฟพญานาคมากับเอ่อแก้ว แก้วอิหยังเกาะเอ่อเพชรพญานาคแหมค่ะ แก้วเขาเอิ้นอิหยังดอกลืมเนาะค่ะ เป็นลูกแก้วกับเป็นเอ่อบั้งไฟพญานาคค่ะ ไปถ่ายทำตอนถ่ายเห็นหมดค่ะ เจ้อุ๊มันเกิดอิหยังขึ้นก็บ่จัก เจ้อุ๊ก็ถ่ายก็ได้เบิ่งหมดตอนเพิ่นโชว์ตัวเลขตัวหยังก็เห็นหมดแหมค่ะพอมาเปิดบ่ติดค่ะ สิเกิดอิหยังขึ้นก็บ่จักหรือสิเป็นเอ่อโอ้ยก็เนาะแนวแนวบ่เห็นโตเนาะค่ะ ส่วนเลขแม่ครูเนาะค่ะก็ขออนุญาตเอามาเว้าอยู่ในคลิปนี้รวมเนาะค่ะก็ฟังก็ต้องฟังให้จบเด้อค่ะเบิ่งให้จบคันบ่เบิ่งให้จบนี่พลาดเด้อค่ะเพราะว่างวดที่แล้วเลขแม่ครูปู่ดำนี่เพิ่นถูกทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะงวดนี้เพิ่นขอไว้สามตัวตรงว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อวานนี่ที่ไปสัมภาษณ์เพิ่นเนาะค่ะแต่ว่าของเจ้อุ๊บ่ได้คลิปนำหมู่ค่ะมันบ่ติดของผู้อื่นเพิ่นติดหมดมีของเซียนน้อยกับของอ่าคนมีโชคไปนำกันสามช่องค่ะเมื่อวานนี่แต่ว่าบ่ติดของเจ้อุ๊บ่ติดแหมค่ะก็เลยได้เอามาเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังกันเนาะค่ะของแม่ครูปู่ดำสองพฤษภาคมหกเจ็ดนะคะเลขเพิ่นมีเจ็ดมีศูนย์มีสี่มีเก้าค่ะแต่ว่าเพิ่นเน้นไปที่เก้าคือกันค่ะมาที่นี่ปู่เพิ่นมาตัดให้แล้วเพิ่นก็บอกวิธีคิดวิธีจับแหมค่ะเพิ่นให้มีศูนย์มีห้ามีหนึ่งมีเก้าที่เพิ่นตัดให้เก้าห้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเนาะค่ะเพิ่นว่าเก้ากับหนึ่งนี่มานำกันแท้ว่าซั่นค่ะอันนี้คือคำปู่ที่เพิ่นสัมภาษณ์มาเมื่อวานนี้เนาะค่ะแล้วมาจับให้ข้างล่างก็มีเจ็ดห้ากับหกหนึ่งเนาะค่ะแล้วก็ของคุณตาเลขหลักหน่วยคุณตาบ่เคยพลาดเลยค่ะหลายปีที่ผ่านมาก็บ่เคยพลาดเลยค่ะหลักหน่วยมีเจ็ดกับศูนย์ว่าซั่นเพิ่นว่าหลักสิบมีหนึ่งมีเก้ามีแปดฟันสิบไปที่เลขเก้าว่าซั่นค่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะเอาบัดนี้มาเบิ่งตัวเลขกันค่ะเจ้อูก็เว้าถูกแน่เว้าผิดแน่เนาะค่ะขอโทษขออภัยเด้อคุณพ่อคุณแม่นี่ค่ะอันนี้เลขลับสั่งออกค่ะสองพฤษภาคมหกเจ็ดเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่บนวิ่งไปที่ห้าจับคู่ได้ห้าเก้าห้าสี่หกเก้าหกสี่เจ็ดเก้าเจ็ดสี่ค่ะส่วนล่างเพิ่นให้วิ่งเจ็ดกับเก้าค่ะฟันไปที่เก้าเนาะค่ะเพิ่นจับได้ก็มีเจ็ดแปดแปดเจ็ดและเก้าเก้าค่ะคือเลขตัวเน้นเพิ่นคือเจ็ดแปดค่ะคันสิเบิ้ลคือเบิ้ลเก้าเก้ากับห้าห้าส่วนห้าห้านี่เจ้อูบ่ได้เขียนเด้อค่ะคันเบิ่งคลิปจบแล้วสิสิเข้าใจไหมค่ะห้าห้าตัวหนึ่งอะเนาะค่ะเอาบาทที่นี่มาเบิ่งของแม่ครูบัดของแม่ครูปู่ดำเนาะไปถ่ายอยู่แต่ว่าคลิปมันอัดบ่ติดไหมค่ะจะเกิดหยังขึ้นเนาะค่ะนี่ค่ะของแม่ครูปู่ดำค่ะ เจ็ดศูนย์สี่เก้า พอเพิ่นมาวงกลมให้ เพิ่นบอกว่าเก้ากับหนึ่งมานำกันแท้ว่าซั่นเพิ่นว่า ส่วนห้าก็มาก็ได้บ่มาก็ได้ แต่ว่าเพิ่นบอกคันคันปึกหลายน่ะว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะให้ไปนับเบิ่งดอกไม้อยู่ข้างเรือนเพิ่นว่าซั่นเรือนปู่หอปู่เพิ่นน่ะค่ะ บัดแม่ครูเพิ่นไปนับเบิ่งเพิ่นได้สิบห้าดอกค่ะ สิบห้าดอกค่ะ เลขหลักหน่วยเพิ่นก็มีศูนย์กับเจ็ดค่ะ ส่วนหลักสิบมีหนึ่งมีเก้ามีแปดฟันไปที่เลขเก้าค่ะหลักสิบเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ คลิปนี้ดูไม่จบพลาดแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีอยู่สองอาจารย์ค่ะ อ่ะนี่ของปู่ดำนี่งวดที่แล้วเขาบนเขาล่างเลยค่ะ เขาเทิงเจ็ดเก้าเขาเทิงเก้าแปดเนาะค่ะ เมื่อวานนี้มันก็จักเป็นหยังก็เลยบ่ได้ลงให้ก็เลยเอามาให้เบิ่งอยู่ในคลิปนี้ คลิปของรับสั่งออกไหมค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ เห็นแล้วไปค่ะ เห็นแล้วไปเนาะคุณพ่อคุณแม่ สำคัญนะเลขตัวนี้เก้าหนึ่งห้าเก้าห้าหนึ่งแล้วก็เก้าห้าศูนย์ค่ะ เก้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้านี่แหละค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฟ้าฟ้าวเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้อุ๊พาเฮ็งก็ขออำลาพาจากค่ะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ สวัสดีค่ะ